ครับก็ตอนนี้ลงเครื่องนะครับที่โฮจิมินห์นะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ใช้เวลาบิน สองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงไม่ถึงสองชั่วโมงดีนะครับหลับไปตื่นหนึ่งก็ตื่นขึ้นมาก็ถึงสนามบินโฮจิมินห์แล้วนะครับเดี๋ยวต้อง ไปหาข้าวกินก่อนนะครับเดินทาง เดี๋ยวจะแวะซื้อน้ำหงน้ำหอมนะครับ ก็แล้วพบกันนะครับ เอฟ ซี โฮจิมินห์เวียดนามครับ ก็ลูกศิษย์นำรถมารอรับแล้วนะครับผู้คนเยอะแยะเลยนะครับมากมาย โฮจิมินห์ ครับ Welcome to โฮจิมินห์นะครับโฮจิมินห์ยินดีต้อนรับเรานะครับ